สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาทำการขยายพันธุ์เจ้าโคโลคาเชียเลมอนไลม์กันค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการขยายพันธุ์ด้วยการตัดหน่อค่ะ เจ้าโคโลคาเชียเลมอนไลม์ก็เป็นบอนที่ปลูกง่ายโตไว แตกหน่อแตกไหลเยอะค่ะ ทั้งสองกระถางนี้เราก็ได้ปลูกมาประมาณ 4 เดือนแล้วค่ะ ก็จะให้หน่อเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็เคยได้ทำการ ตัดหน่อแล้วก็นำไปขยายพันธุ์ชุดหนึ่งแล้วค่ะ นี่ก็แตกหน่อออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ การเลี้ยงบอนถ้าอยากให้ต้นแม่เขาใหญ่ๆ เราก็ควรที่จะขยันมาตัดหน่อแยกหน่อออกจากต้นแม่เขาค่ะ โดยมีดที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้ก็จะเป็นมีดเล็ก ในการแกะสลักค่ะ วิธีการของเราเราจะซ้อให้รอบๆโคนเลยค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆโยกนะคะ แล้วเราค่อยตัดรากข้างล่างให้ลึกๆเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ออกมาแล้วค่ะ ก็จะมีรากรอบๆต้นเลยค่ะ นอกจากเป็นหน่อแล้วก็ยังมีไหลติดกับหน่อเล็กๆมาด้วยค่ะ ก็เป็นหน่อที่ใหญ่และสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ส่วนหน่อนี้ก็จะเป็นหน่อที่ชิด กับโคนต้นแม่ค่ะ ในการตัดเราก็จะต้องระมัดระวังสักนิดนึงค่ะ อย่าให้โดนต้นแม่นะคะ โดยที่เราจะหันปลายมีดค่ะ ออกมาจากโคนต้นแม่ค่ะ ค่อยๆเซาะค่ะ วิธีการของเราเราจะค่อยๆตัดรากรอบๆโคนหน่อเขาค่ะ ได้มาแล้วค่ะ รากถือว่าเยอะทีเดียวเลยค่ะ ถ้านำไปชำก็รอด 100% เลยค่ะแบบนี้ หน่อนี้ค่อนข้างที่จะเล็กไปนิดสักหน่อยค่ะ แล้วก็จะเก็บเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็จะมาเลือกหน่อนี้ค่ะ เป็นหน่อที่3แล้วค่ะ วันนี้เราก็จะทำการแยกหน่อจากต้นแม่สักประมาณ3หน่อพอค่ะ หน่อที่เล็กเราก็จะเลี้ยงไว้อีกสักระยะหนึ่งค่ะ รอให้เขาโตสักหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมาทำการตัดเขาออกจากต้นแม่กันค่ะ ดินปลูกของเราค่อนข้างที่จะนิ่มและร่วนซุยค่ะ ทำให้ง่ายต่อการแยกหน่อมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆเซาะรอบๆนะคะ แล้วก็ทำการตัดรากค่ะ ก็จะได้ ออกมาเป็นหน่อที่สมบูรณ์ค่ะ รากติดมาเยอะเลยค่ะ ก็ได้มาครบแล้วค่ะ 3 หน่อ เดี๋ยวเราก็จะพรวนดินข้างๆค่ะ การปลูกบอนถ้าอยากให้แตกหน่อออกไหลเยอะ เราก็ควรที่จะปลูกแบบยกโคนให้โคนลอยสักนิดนึงค่ะ แล้วเขาจะแตกหน่อและออกไหลเยอะค่ะ ถ้าเราฝังโคนเขาไว้ลึกเกิน เขาก็จะแตกหน่อช้าแล้วก็ออกไหลช้าค่ะ ในช่วงหน้าร้อนนี้การปลูกบอนสายพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะโคโลคาเชียหรืออโลคาเชีย เราก็ควรที่จะให้ร่มบังเงาเขาสักนิดนึงค่ะ เพราะการได้รับแสงแดดที่จัดเกินก็จะทำให้ ขอบใบไหม้แล้วก็หยุดชะงักการเจริญเติบโตค่ะ ค่ะ และมาถึงตอนนี้เราก็จะนำหน่อบอนของเรานำมาแช่น้ำยาเร่งรากเอาไว้ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ เราก็จะเตรียมดินชำค่ะในกระถาง 6 นิ้ว ดินที่เราใช้ชำในวันนี้ก็จะเป็นดินหมัก ขุยมะพร้าวค่ะ หรือจะเป็นดินที่หาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ก็ได้ค่ะ แบบที่เขาขาย 7 ถุงร้อยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะรดน้ำลงไปก่อนค่ะ เพื่อลดความเค็มในดินค่ะ มาดูข้อดีของการใช้ดินหมักขุยมะพร้าวในการชำบอนกันบ้างค่ะ ขุยมะพร้าวเขาก็จะเป็นอะไรที่อมน้ำค่ะ แล้วก็จะ ทำให้เวลาที่เรานำบอนมาชำค่ะ เขาจะทำให้บอนมีความชื้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะช่วยเร่งรากให้บอนของเราแตกรากออกได้ดี เราจึงเลือกที่จะใช้ดินหมักขุยมะพร้าวในการชำบอนในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการแช่น้ำยาเร่งรากเอาไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้ว แล้วเราก็นำบอนของเรานำมาชำลงดินปลูกได้เลยค่ะ การชำบอนถ้าจะให้ดีเราก็ควรที่จะชำในช่วงเย็นๆค่ะ เพราะบอนก็จะได้มีเวลาพักฟื้นตัวในช่วงเวลากลางคืนค่ะ เขาก็จะไม่โดนแสงแดดจัดแล้วก็ จะช่วยลดการคายน้ำในช่วงกลางวันด้วยค่ะ จริงๆแล้วเราก็จะตัดใบออกก็ได้นะคะเนี่ย หรือใครจะไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเขาก็จะต้องแทงยอดใหม่ออกมาอยู่ดีค่ะ เราก็จะเก็บเอาไว้ไม่เกิน2ใบค่ะ ใบแก่แล้วก็จะนำออกไปเลยค่ะ วิธีการแยกหน่อและชำบอน เราก็สามารถที่จะนำมาใช้กับบอนสายพันธุ์อื่นๆได้ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการแยกหน่อและชำบอน ก็จะเป็นวิธีและเทคนิคดีๆที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ข้อดีของการแยกหน่อที่ใหญ่สักนิดนึง ก็จะมีโอกาสที่จะไม่รอดน้อยมากๆเลยค่ะ วิธีการดูแลในช่วงการชำหน่อของเรา เราก็ควรที่จะรดน้ำเขาให้เปียกให้ชื้นอยู่สม่ำเสมอค่ะ อย่าให้เขาแห้งนะคะ ก็สำคัญมากๆเลยค่ะ ช่วงการแตกราก เพราะความชื้นก็จะทำให้บอนที่เราชำเอาไว้แตกรากดี แตกรากได้เยอะค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการชำบอนโคโลคาเซียเลม่อนไลม์ทั้ง3กระถาง ค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่ไว้กันค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาตั้งเอาไว้ในกะละมังค่ะ ที่มีขุยมะพร้าวอยู่ค่ะ ขุยมะพร้าวก็จะช่วยดูดซับความชื้นค่ะ ทำให้บอนของเรามีความชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทำให้บอนของเราแตกรากดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะชำเอาไว้ประมาณ 15-20 วันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ครบถึงเวลาที่เราชำบอนเริ่มที่จะฟื้นตัวแล้วค่ะ ก็เริ่มที่จะแตกรากแล้วค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีและเทคนิคง่ายๆในการชำบอนโคโลคาเซียที่เรานำมาฝากกัน ถ้าชำแบบวิธีนี้รับรองว่ารอด 100% เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ